สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับหนูอีกเช่นเคย กับช่องสวัสดีไทยแลนด์วันนี้หนูได้เมนู ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยว เส้นวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นวุ้นเส้นนี่ที่หนูซื้อมา แป๊บนึงค่ะ นี่นะคะ นี่ยี่ห้อนี้มังกรคู่นะคะเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย มังกรคู่เรดดี้นะคะ น่าจะเป็นสินค้าใหม่ของเขาไหมหนูไม่แน่ใจนะคะใครรู้ข้อมูลบอกหนูหน่อยนะเพราะว่าหนูก็เพิ่งเคยไปเห็นในขายในเซเว่นนะคะเป็น พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปประมาณนั้นแหละก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ครั้งก่อนหนูกินเส้นแห้งเส้นเล็กแห้งไปแล้วเนาะอันนี้เราก็สามารถมาทำแห้งได้เหมือนกันนะคะแค่ลวกเส้นเนาะแล้วก็ลวกเครื่องที่เรามีในตู้เย็นในบ้านเรานั่นแหละเพราะว่าเขาก็ไม่มีเครื่องให้นะคะไข่ต้มหนูก็มาใส่เองฮอทดอกไส้กรอกแคบหมูนะพวกพริกพวกผักอะไรเราอยากใส่แล้วเราใส่ไปเพราะว่า เขามีแต่เส้นกับผงปรุงแห้งมาให้นะคะเราก็มาใส่น้ำต้มเอาเองเนาะนี่85 กรัมนะห่อนี้32 บาท ถามว่าเยอะไหมก็มันก็คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งประมาณนั้นแหละนะคะ ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนัวแต่รสชาติเขาจะมันจะไม่ได้จัดเลยนะถ้าใครแบบชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบเค็มนะก็มาหาใส่หาเครื่องปรุงที่บ้านใส่เพิ่มเติมเนาะ เพราะว่าของเขาอ่ะเขาจะเน้นแบบนัวนะคือนัวมาแล้วนะเอาจริงๆผงชูนี่คือคุณไม่ต้องไปใส่เพิ่มเลยจริงๆสำหรับหนูหนูว่าอร่อยนะแล้วผงชูคือแบบมันเยอะแล้วนะมันนัวแล้ว แซ่บ ชอบรสชาติไหนเพิ่มเติมก็มาใส่เพิ่มที่บ้านนะใส่เครื่องที่บ้านเอาเนาะ เขาในซองเขาจะมีผง ปรุงรสนะคะผงน้ำซุปเขาเนี่ยแหละแล้วก็มีผงผักแล้วก็มี กระเทียมเจียวนะคะ เขาจะแบ่งเป็นซองๆมาเนาะแล้วก็มี ซองน้ำเหมือนน้ำซอสเนี่ยแหละนะน้ำซอสน้ำปรุงอะเนาะเหมือนกับว่าเรา น้ำซอสพวกพริกพวกอะไรพวกนั้นนะ ให้มา1 ซอง อร่อยแซ่บ หนูไม่ ได้รับสปอนเซอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะจะหาว่าหนูทำไมกระเซาะกระเซิงมาแบบนี้ <laughs> เขาจ้างมารีวิวไหมนั่นนี่ ทำไม สภาพคนรีวิวเป็นแบบนี้ไม่ใช่นะหนูชอบอันไหนอันไหนอร่อยหนูก็ มารีวิวนะอันไหนที่หนูซื้อมากินไม่อร่อยหนูก็ไม่ได้รีวิวนะหนูก็ไม่ได้ทำคลิปนะ อันไหนผ่านหนูก็ มันถูกปากสำหรับหนูหนูก็มาทำคลิปให้ดูนะบางทีหนูอัดคลิปไปหนูกิน ไม่อร่อยหนูหยุดคลิปทันทีเลยนะไม่ได้ลงคลิปนะ อร่อย ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ หนูบอกไปยังว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แคบหมู หนูใส่แบบให้มันเปื่อย ไม่อยากกินแบบกรอบๆนะ ถ้าเปื่อยแล้วเขาจะเหมือนกระเพาะปลาเนาะ หนึบๆ เคี้ยวแล้วเด้งๆดี อร่อยหอมด้วย แคบหมูนะ ว่าจะเอาตะเกียบ ว่าจะใช้ตะเกียบลืม วันนี้ฟังเสียงธรรมชาติจากด้านนอกนะ เพราะว่าหนูเปิดประตูเปิดหน้าต่าง <laughs> ฝนมันตก ฝนตกแบบครึ่งวันเลยวันนี้ ที่แรกตกหนักฟ้าลงเปี้ยงๆเลย ลงแบบหนักมากตุ้มๆตามๆ ที่แรกไม่กล้าเปิดประตูหน้าต่าง กลัวฟ้า อร่อย หนูมาใส่ หนูอยากกินแบบเปรี้ยวๆหวานๆ ใส่น้ำส้มสายชู1ช้อนนี่ ประมาณครึ่งช้อนนี่นะ แล้วก็ใส่น้ำตาลประมาณ1ช้อนชา อร่อยเลย มานะทุกคนทุกท่าน ซดก๋วยเตี๋ยวดึกๆ กับอากาศเย็นๆ ฝนตกชุ่มฉ่ำ ครึ่งวันเต็มๆ ตกไม่แรงมากนะ แต่ตกลงมาเรื่อยๆ ที่แรกอะแรงซ่ามาเลย อร่อย กินไข่ต้มนะ อันนี้คั่วพริก หนูต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจถูกปากใครนะ ถ้าใครไปซื้อกินตามหนูแล้วไม่ถูกปากถูก นั่นแหละ ไม่ถูกใจนะ มันไม่ถูกรสนะเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าหนูกินมันอร่อย หนูถูกใจแบบนี้นะ หนูก็นั่นแหละ มาทำคลิปให้ดูตามสไตล์หนูกินนะ คือหนูกินรสชาติแบบไหนประมาณนั้นแหละ <laughs> ถ้าใครไปซื้อไปกินตามแล้วบอกว่าไม่อร่อยนั่นนี่มันไม่อร่อยแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่สำหรับหนูมันอร่อยเนาะ พริกลูกโดด ไม่ต้องจิ้มกะปิ น้ำซุปเขามันหอมค่ะ หอมอยู่แล้วเนาะ เป็นพวกน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ ก็คือแบบเหมือนกับว่าอะไรนะ พวกตุ๋นๆนะ น้ำซุปพวกน้ำซุปตุ๋นๆประมาณนั้นแหละ กินเดียวกัน เหมือนคุณกินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นประมาณนั้นนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนี่ยกินเดียวกันนั่นแหละเนาะ กินพะโล้กินนั่นกินนี่แต่กินพะโล้ไม่แรงนะกลิ่นหอมละมุน โล่งอร่อยแซ่บ เส้นนี่หนูรอให้เขาขึ้นสักหนูต้มไว้แล้วใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหมหนูก็มาตั้งถ้วยไว้แบบนี้ประมาณ3 นาทีได้นะ แล้วก็มากินรอให้เส้นมันขึ้นนะรอให้เส้นมันอืดนิดนึงหนูชอบแบบนี้เนาะ ไม่ชอบแบบเส้นแบบเพิ่งต้มใหม่ๆแล้วมากินเลยแบบนั้นอะ เส้นเขาจะไม่ค่อยดูดน้ำจะไม่ค่อยเด้งจะไม่ค่อยฟูนะ แต่ถ้าเรามาทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง4-5 นาทีอย่างเงี้ย หมูเส้นจะฟูแบบสวยแบบนี้เลยนะแล้วน่ากินแล้วอร่อยเหนียวนุ่มเหมือนเดิม เส้นก็เป็นเส้นแห้งนะ วุ้นเส้นแห้งอะเนาะ โอเคหนูขอลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอไปกินต่อหลังกล้องให้หมดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่ติดตามรับชมหนูตลอดมาสุดท้ายนี้ขอบคุณพระอวยพรนะคะให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน ร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะคะทำกิจการงานแต่ก็ขอเจริญรุ่งเรืองทุกวันทุกคืนทุกคนทุกท่านด้วยนะคะรวมถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกทุกคนทุกท่านด้วยเนาะบ๊ายบายลากันไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ